นายใหญ่ลงอุดรธานีทั้งทีทำเอาสปอตไลท์ในทางการเมืองแทบไม่ขยับไปไหนเลยค่ะและน่าจะหมายถึงบรรดานักร้องที่คอยจะจับจ้องด้วยว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรที่ในวันนี้คือผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยจะทำผิดกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นหรือไม่โดยเฉพาะกับการทำให้เข้าใจผิดกับการบอกเบอร์ผู้สมัครคล้ายกับสื่อให้เข้าใจว่าถ้าเลือกเบอร์นั้นแล้วก็คล้ายกับว่าจะเลือกคุณทักษิณถูกนำไปเทียบเคียงกับกรณีที่เคยเกิดขึ้นกับงานบวชที่เกิดขึ้นที่จังหวัดปทุมธานีก่อนหน้าการเลือกตั้งนายกอบจแล้วก็ทำให้เกิดอานิสงส์กับผู้สมัครหรือไม่ค่ะแต่นักรัฐศาสตร์บางท่านก็มองว่าคนระดับทักษิณคงจะไม่ได้กังวลกับเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะแต่กำลังจะทำให้การช่วยหาเสียงที่อุดรธานีเป็นโมเดลค่ะ
อย่างประโยคซึ่งคุณทักษิณพูดบอกว่าถ้าจำไม่ได้ก็ทักษิณเบอร์สอง
ค่ะ
อะไรอย่างนี้นะ คือความจริงเราก็รู้ว่าคือคนซึ่ง ติดตามข่าวการเมืองชาวบงชาวบ้านต่างๆก็ต้องรู้ว่าไม่ใช่ทักษิณไม่ใช่เบอร์สองเบอร์สองก็ต้องเป็นเบอร์ของทางผู้สมัครอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้าถามว่า มีคนเขาอยากจะร้องขึ้นมานะครับบอกว่าอันเนี้ยเป็นการทำผิดกฎหมายพรบการเลือกตั้งท้องถิ่น มาตราหกสิบห้าวงเล็บห้านะครับหลอกลวงให้เข้าใจผิดนะเพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนนิยมเพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเนี่ยมันก็ร้องได้
ค่ะ
แล้วร้องเป็นไงฮะก็น่ารำคาญอ่ะคล้ายๆเหมือนกับว่ากลายเป็นประเด็นซึ่งก็ต้องมากังวลกันอีก
คือคนคงจะไม่เข้าใจผิดหรอกว่าผู้สมัครกับคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนละคนกัน
นะครับ ใช่ คือทุกคนเข้าใจนะฮะแต่ว่าร้องได้ไหม
ค่ะ ก็ร้องได้
ร้องได้ร้องได้ก็เท่ากับว่าคุณพยายามพูดถึงสิ่งซึ่งไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของอบจ.และถามว่าเคยกกต.เคยลงกรณีแบบนี้ไหมมีครับ
ค่ะ
เพราะว่าจำได้นะครับว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยมีผู้สมัครบางคนเนี่ย ไปหาเสียงราวกับว่าเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
คือมันคนละขอบเขตหน้าที่
ค่ะ
อันนั้นก็ดึงเขาออกจากสนามเลยทันที
ค่ะ
คนไปโฟกัสที่อดีตนายกทักษิณหมดเลยว่าวันนี้ท่านฟาดหรือส่งข้อความไปถึงใครเท่านั้นไม่พอความมั่นใจยังหนีบปรับกระบวนทัพในการหาเสียงการหนีบคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับไปไปย้อนรอยความทรงจำนะครับในช่วงที่เคยหวานชื่นนะฮะคนเสื้อแดงอะไรต่างๆดังนั้นคุณทักษิณคุณณัฐวุฒิมาอยู่ในเวทีเดียวกันเอาจริงๆฮะเขาไม่เคยอยู่เวทีเดียวกันนะมีแต่โฟนอินไลฟ์กันเข้ามาแต่นี่เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกว่าใช้อุดรธานีนำร่อง
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าอุดรธานีประสบความสำเร็จด้วยชัยชนะแบบถล่มทลายแบบขาดลอยจังหวัดอื่นๆที่กำลังจะมีการเลือกตั้งนายกอบจตามมานะครับอาจจะต้องขอนะอนุญาตหรือขอร้องให้คุณทักษิณ
ค่ะ
ไปเป็นชีพจรลงเท้าไปหาเสียงต่อผมเชื่อว่าคุณทักษิณยังสนุกแฮปปี้กับแบบนั้น
ค่ะ อา การเลือกตั้งนายกอบจอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะแต่ก็มียี่สิบกว่าพื้นที่ที่ต้องเลือกกันก่อนเพราะว่านายกอบจคนเดิมหลายคนชิงลาออกนี้กฎเลือกตั้งท้องถิ่นที่ฟรีซไม่ให้ทำอะไรเกี่ยวกับงบประมาณก่อนจะหมดวาระหนึ่งร้อยแปดสิบวันบางส่วนก็ถูกใบแดงไปค่ะแต่เป็นส่วนน้อยที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่มีสิบแปดจังหวัดที่เลือกไปแล้วค่ะเพื่อไทยชนะเฉือนภูมิใจไทยไปได้หกจังหวัดเหลือเวลาอีก หนึ่งถึงสอง เดือนจากนี้จะมีอีกเก้าจังหวัดน่าจับตาดูการขับเคี่ยวในอีกกว่าสี่สิบจังหวัดที่จะเลือกตามวาระด้วยนะคะที่นายกคนเดิมอาจจะยังอยู่ไม่ได้กังวลเรื่องของกระแสยังคงอยู่ต่อค่ะแต่ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าสนามอบจคือสนามตัวแทนค่ะเชื่อมโยงการเมืองจังหวัดไปสู่การเมืองภาพใหญ่คุณทักษิณออกแรงรอบนี้ทำให้เชื่อกันว่าการทวงคืนฐานเสียงเดิมในภาคเหนือและภาคอีสานน่าจะกลับมาตอนนี้อยู่ที่อีสานชวนคุณผู้ชมดูในภาคอีสานกันสักนิดค่ะผลการเลือกตั้งสสคงจะเป็นตัวชี้วัดได้อย่างชัดเจนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะจำนวนสสในพื้นที่จังหวัดภาคอีสานมีหนึ่งร้อยสามสิบสามที่นั่งค่ะถึงแม้เพื่อไทยจะยังคงเป็นแชมป์อยู่ที่เจ็ดสิบห้าที่นั่งแต่ก็ต้องเสียมากกว่าห้าสิบที่นั่งกระจายไปอยู่ในพรรคอื่นๆนะคะโดยเฉพาะกับภูมิใจไทยที่ได้ไปสามสิบห้าที่นั่งค่ะย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นในปีห้าสี่ค่ะปีที่คุณยิ่งลักษณ์นำพาเพื่อไทยชนะอย่างถล่มทลายภาคอีสานมีหนึ่งร้อยยี่สิบหกที่นั่งนะคะเพื่อไทยได้ไปหนึ่งร้อยสี่เหมายกจังหวัดในกลุ่มภาคอีสานตอนบนสิบสามจังหวัดค่ะจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงโดยสมบูรณ์เช่นเลยหนองคายสกลนครนครพนมปทุมธานีขอนแก่นมุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต้องจับตาในการเลือกนายกอบจด้วยนะคะเพราะในขณะนั้นเนี่ยถ้าเราดูโดยรวมแล้วภูมิใจไทยเนี่ยได้ไปสิบสามที่นั่งก็จริงแต่สถานะของภาคอีสานในวันนี้มันเปลี่ยนค่ะพอมาดูเป็นสนามอบจในปีห้าสี่คุณยิ่งลักษณ์ชนะถล่มทลายภูมิใจไทยพ่ายแพ้ไปแต่ในปีห้าห้าค่ะปรากฏว่าสสสอบตกของภูมิใจไทยเนี่ยเขาไปลงอบจค่ะทำให้ในปีนั้นภูมิใจไทยคว้าตำแหน่งนายกอบจไปได้มากกว่าพรรคเพื่อไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคเพื่อไทยยังคงครองฐานเสียงเดิมได้นะคะส่วนใหญ่สสที่ได้มาเนี่ยก็คือเพื่อไทยแต่ว่าจำนวนที่นั่งลดลงไปค่ะเหลืออยู่ที่แปดสิบกว่าพื้นที่เท่านั้นนะคะภูมิใจไทยเนี่ยได้มาเพิ่มอยู่ที่สิบหกที่นั่งค่ะนักรัฐศาสตร์ก็ชี้ว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าภาคอีสานตอนเหนือหรือว่าตอนกลางยังคงเป็นพื้นที่สีแดงแต่พรรคสีน้ำเงินเขาก็ใช้กลยุทธ์ขยายอาณาเขตด้วยรูปแบบความสำเร็จจากการเลือกตั้งสสในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ด้วยการดีลจับมือกับบ้านใหญ่ในท้องถิ่นทั้งระดับอบจ.และเทศบาล จับมือรวมพลังกันค่ะ ใครกวาดที่นั่งได้มากได้รัฐมนตรีไป เช่นคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ คุมภาคใต้ได้กระทรวงแรงงานไป พื้นที่อุทัยธานีลากยาวไปถึงกาญจนบุรีเป็นพื้นที่ของคุณชาดาไทยเศรษฐ์ อีสานใต้บ้านใหญ่เนวินดูแลค่ะ ทั้งหมดนี้คือระบบเครือข่ายที่ทำให้ไม่ต้องปรากฏตัวผู้ช่วยหาเสียงที่ชัดเจนเป็นตัวบุคคลแบบพรรคเพื่อไทยหรือพรรคประชาชนค่ะ ไม่ใช่แค่ภูมิใจไทยนะคะที่ต้องเปิดหน้าสู้กัน แต่รากเดิมฐานเสียงที่เคยเป็นพลังประชาชน แต่ไม่มารวมตัวกันเป็นพรรคเพื่อไทย ยังกระจายอยู่ในนามพรรคอื่น เช่นสนามต่อไปที่ต้องจับตาดู คืออุบลราชธานีค่ะ ตระกูลกันตินันจะชนกับบ้านใหญ่หวังสุภกิจโกศล ซึ่งก็มองกันว่าไม่ใช่คนอื่นคนไกลของพรรคเพื่อไทย คำถามสำคัญก็คือแล้วคุณทักษิณจะไปช่วยหาเสียงหรือไม่ค่ะ คุณทักษิณจะไปไหมอุบลราชธานี
ต้องไปครับ คือผมคิดว่ากรณีจังหวัดอุบลราชธานีมีคุณลักษณะพิเศษในเรื่องตัวผู้นำการเมืองในจังหวัด มีสายสัมพันธ์ที่เอาพูดตรงๆครับ มีความจงรักภักดีต่อครอบครัวตระกูลชินวัตร จะสังเกตเอาเลยเบอร์หนึ่งของจังหวัดคุณเกรียงกันตินันอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ไม่ว่าจะงานวันเกิดหรืองานอะไรต่างๆเนี่ยคุณทักษิณโฟนอินเข้ามานะครับแล้วก็มีความใกล้ชิดหรือการทำงานแน่นอนครับว่าตั้งแต่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรละนะฮะน้องสาวอดีตนายกทักษิณดังนั้นจังหวัดอุบลราชธานีเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญดังนั้นผมคิดว่าวิธีคิดของคุณทักษิณเนี่ยท่านไม่บริหารหรือมาแคร์อย่างความรู้สึกว่าใครจะคิดอะไรยังไงท่านคิดจะรวบหมดอยู่แล้ว
อืม
ถ้าสู้
ต้องแลนสไลด์ให้เห็น
คือถ้าสู้ต้องสู้ต้องทวงกลับมาให้หมดนะครับอันนี้ก็คือเป็นการประกาศอะไรเรียกแสดงให้เห็นว่าศักดิ์ศรีองคาพยพอะไรต่างๆเนี่ยคืออุดรอุบลแล้วก็ทั้งขอนแก่นสามจังหวัดหลักๆเนี่ยนะครับที่เป็นฐานเสียงกลุ่มคนเสื้อแดงหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาต้องการแลนสไลด์ดังนั้นสารตั้งต้นคือถ้าจัดการนายกอบจเป็นคนของค่ายเพื่อไทยได้อย่างอื่นก็จะง่ายขึ้นตามลำดับ
อืม
คือวันนี้เป็นพรรคร่วมรัฐบาล แต่ว่าถ้าหากว่ามีการเลือกตั้งเกิดขึ้นเนี่ยก็คือของใครของมันก็ต้องมองประโยชน์ตัวเองเป็นหลักเพราะนั้นไอ้ความเกรงใจไม่มีหรอกครับแล้วก็ยิ่งใช้คำว่าภูมิใจไทยเองเนี่ยมองว่าตัวเองเป็นดาวรุ่ง นะฮะคำว่าเป็นดาวรุ่งคือหมายความว่าโอกาสที่จะเติบโตต่อไปเนี่ยมีมากทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างที่จะไปผนวกองค์คาพยพต่างๆทางการเมืองต่างๆเข้ามาที่ตัวเองได้มากขึ้นนะฮะเอ่อเป็นพิเศษนะฮะในหลายๆหลายต่อหลายกรณีดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องซึ่งผมเข้าใจคำว่าทางพรรคเพื่อไทยเองก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าไปคิดว่า
อืม ค่ะ
ภูมิใจไทยจะจะสามารถที่จะเป็นเหมือนกับว่า เรียกว่าฮั้วกันได้
ค่ะ
นะแบ่งกันได้ไม่ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ถึงเวลาแข่งขันกันจริงจัง
แต่ในศึกสนามเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้ค่ะมีนักรัฐศาสตร์หลายท่านที่มีแนวคิดตรงกันว่าไม่ใช่วันของพรรคประชาชนแม้ว่าจะมีทั้งคุณธนาธรและคุณพิธาระดมลงพื้นที่ช่วยหาเสียงแต่ก็น่าจะเหนื่อยอย่างมากค่ะและเชื่อว่าคุณทักษิณก็กำลังส่งสัญญาณอย่างชัดเจนว่ารอบนี้กระแสส้มไม่มาเท่าไหร่ที่โจมตีไปก็คือไวรัลค่ะที่กำลังจะต้องการให้เกิดขึ้นหวังผลในทางการเมืองที่วันนี้กำลังเปิดหน้าสู้กับสีน้ำเงินอย่างชัดเจนค่ะ